วิธีหลุดพ้นจากโรคที่มากับหมูกระทะปะปุอะหมูกระทุปุปะ ใครๆก็ชอบกินหมูกระทะและรู้กันดีอยู่แล้วว่ามันอันตราย แต่จะทำยังไงหรือจะกินยังไงให้ปลอดภัยที่สุดวันนี้ยูเอาเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ 1. ควรเลือกส่วนที่ไร้มันหรือถ้าเจอมันก็ตัดใจค่ะ หั่นมันออกนะเพื่อไม่ให้มันเนี่ยหยดลงบนถ่าน 2 นะคะ ควรจะหั่นส่วนที่ไหม้ออกไปให้มากที่สุดนะคะ 3 ค่ะ ควรจะเลือกร้านที่มีภาชนะสะอาดสะอ้านนะคะ 4 ค่ะ กันใจอีกรอบนึงนะคะ ควรจะงดและหลีกเลี่ยงนะคะ อาหารแปรรูปเช่นไส้กรอกเบคอน แฮม แล้วก็แหนมค่ะ เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใกล้ตัว อย่ากินมั่วชัวร์ไว้ก่อน ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ